สวัสดีค่ะ วันนี้ไปโลตัสมาก็ว่าจะตั้งใจจะทำหมูจุ่มกันนะคะ พอดีลูกสาวไม่สบายก็ไม่รู้ว่าจะเอาเมนูอะไร ก็นึกว่ามันอากาศเย็นๆแบบนี้ก็ต้องทำหมูจุ่มกินกันหรือเปล่า ก็ตอนนี้ก็เริ่มล้างผักกันเลยดีกว่าค่ะ อากาศช่วงนี้ก็จะหนาวๆหน่อย ก็คือต้องทำอะไรที่มันแบบร้อนๆอุ่นๆทำกินกันนะคะ ก็จะมีผลไม้ร่วมมาด้วยนะคะ ก็คือแอปเปิลแล้วก็องุ่นค่ะ ช่วงนี้รู้สึกว่าเบื่ออาหารก็เลยลองซื้อผลไม้มาลองทานดู ก็คือว่า ผลไม้ที่ชื่นชอบก็น่าจะเป็นแอปเปิลองุ่นแล้วก็ส้ม3อย่างประมาณแค่นี้แหละค่ะ ก็น่าจะช่วยบรรเทาอาการเบื่ออาหารได้นะคะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงกระทันหันร่างกายปรับสภาพไม่ทันนะคะ ก็จะมีคนเจ็บได้ง่ายนะคะ ก็คือคนที่บ้านก็มีน้องไอคนนึงนั่นแหละค่ะ ป่วยเป็นไข้หวัดมา3วันแล้ว พอดีวันนี้เป็นวันหยุดของฝนนะคะ ก็เลยถือโอกาสทำหมูแล้วก็ ผลไม้ให้น้องไอกินนะคะ จะได้สดชื่น จะได้รู้สึกว่าสดชื่น หรือว่าเรารู้สึกคนเดียวก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
บอกเลยว่าถ้าเป็นเมนูหมูจุ่มหมูกระทะสำหรับฝนแล้วกินได้ทุกอาทิตย์ไม่มีเบื่อชอบมากเลยค่ะ ไม่รู้ว่าจะกินอะไรนึกไม่ออกก็หมูกระทะไปก่อน ถ้าใครจะชวนฝนไปกินร้านอาหารกินข้าวกินอะไรนี้ข้าวไม่ค่อยกินหรอกค่ะ ก็คือทัวร์ที่กินแถวๆนี้ก็จะทัวร์กินแต่ก๋วยเตี๋ยวหมูกระทะหรือส้มตำหรืออะไรก๋วยจั๊บอะไรประมาณนี้ค่ะ เมนูที่กินได้แต่ว่า ฝนก็ไม่ชอบกินเนื้อกินปลาเพราะว่ามันคาวนะเหม็นคาวนะบอกไว้ก่อน คนมันเหม็นคาวเนาะมาเข้าเรื่องการวิธีการทำน้ำซุปของหมูจุ่มนะคะ ของฝนทำแบบฉบับง่ายๆ ง่ายๆทำกินเองได้ที่บ้านก็คือเวลาเราไปซื้อมาใช่ไหมมันจะมีชุดน้ำซุปของเขามาด้วยเราก็เทลงไป แค่เติมน้ำแล้วก็เติมสูตรน้ำซุปของเขาเรากลัวไม่นัวเราก็ใส่ฟ้าไทยเข้าไปอีกนะคะ เพื่อความนัว มันก็จะเป็นรสชาติแบบมันก็นัวเนาะมันก็ไม่ได้จืดเนาะแล้วก็ใส่ผักลงไป มีผักอะไรก็ใส่ลงไป แล้วเราก็ว่าใส่ผักเยอะๆเพราะว่าเป็นคนชอบกินผักนะ หม้อนี่ก็ไม่ค่อยจะเล็กเลยนะ เราก็ว่าพอดีแหละหม้อขนาดนี้นะ เราชอบกินเต้าหู้เราก็ใส่ลงไป ถ้าจะบอกว่าหม้อขนาดนี้มันไม่เหมาะสมที่จะทำหมูจุ่มนะคะ เราก็จะได้ซื้อใหม่ก็คือว่าเอาแค่นี้แหละดีพอดีแล้ว แล้วก็ใส่หมูลงไปชอบกินหมูชอบกินเนื้อใครชอบอะไรก็ใส่ลงไปแต่สำหรับฝนชอบกินหมู มีเนื้อหมูไออะไรนะติดมันนิดนึงแล้วก็เป็นหมูสามชั้นสไลด์แล้วก็เส้นแล้วก็มาเส้นไม่ชอบกินเยอะแค่พอมีเส้นก็พอละอะปิดไฟแล้วก็เตรียมกินได้เลยจ้า วันนี้ตอนนี้เราก็จะอยู่กันแค่สองแม่ลูกกันนะคะ เพราะว่าคนอื่นเขาก็ออกไปทำงานกันหมดแล้ว แต่ละคนก็ตื่นขึ้นมาก็มีหน้าที่ของใครของมัน ไอ้เราก็ทำนู่นทำนี่ เอาลูกสาวก็เพิ่งจะปลุกขึ้นมากินเนี่ย เพราะว่าไม่สบายมา 3 วันแล้ว ก็เลยต้องเตรียมนู่นเตรียมนี่ไว้ให้ลูกสาวเขากินนะคะ ก็คือเด็กสมัยนี้ก็คือจะกินอย่างเดียวไม่ได้ ต้องมีอะไรติดไม้ติดมือมาดูด้วยนี่ กินไปด้วยดูไปด้วย มันจะได้อารมณ์ดี เพราะว่าไม่ว่าแต่เด็กเลย เราก็ยังติดเหมือนกัน แล้วก็ชิมดูมันก็อร่อยอยู่คนเดียวเนี่ย ลูกสาวก็ไม่ค่อยจะกินอะไร ก็บ่นไป บ่นอะไร แม่เมื่อคืนทำอะไร เราก็ทำติ๊กต็อกทำเสียงอะไรนิดหน่อย ก็เลยรบกวนการนอนของเขาว่าซั่น <laughs> แล้วก็กินอย่างมีความสุขกันเนี่ยแหละ ดูสภาพดูคนมีความสุข แต่ว่ากินเหมือนคนป่วยใช่หรือเปล่า ก็คือว่าลูกสาวป่วย มันก็เลยกินได้แค่นี้แหละ ไอ้เราก็กินแบบฉบับที่อร่อยที่สุดแล้วก็จะประมาณนี้แหละ คนกินแซ่บหลายเนาะ อาการจะแบบนี้แหละ วันนี้มันก็ไม่มีอะไรมาก แค่คนเบื่ออาหารไม่รู้จะกินอะไร คิดไม่ออกก็หมูจุ่มหมูกระทะค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่จ้า